カタクリお兄ち
พี่คาตาคุริ
ゃん、助けてくれてありがとう。
ขอบคุณนะที่มาช่วย
散々利用されやがって。
ถูกใช้งานซะหนักเลยนะบูเล่
あたしゃ被害者だよ。
ฉันเป็นคนเสียหายนะ
兄ちゃん、早くぶっ飛ばしてよ。
พี่รีบไปอัดเจ้าพวกนั้นทุกคนให้ปิวเลย
あいつら全員。出てこいベッジ、
ออกมานะ เบสหมวกฟาง
麦わら。
เฮือ
ベッジ。
เบส
くそ、あのババア。
บ้าชิปยายเท่านั้น
ビッグファーザーもそう長くは持たねえな。
ถึงจะเป็นบิ๊กฟาเธอร์ก็ทนไม่ได้นาน
早いとこ逃げねえとまずいな。
ถ้าไม่รีบหนีต้องแย่แน่
俺、やっぱ外出てぶっ飛ばしてくる。
ฉันขอออกไปซัดพวกมันให้เอง
ダメよルフィ。
ไม่ได้นะลูฟี่
私たちは
พวกเรามาเพื่อพาซันจิคุงกลับไปไม่ใช่เหรอ
サンジ君を連れ戻すために来たんでしょ。サンジ君の
ความหวังที่ว่าอยากช่วยครอบครัวของซันจิคุงก็สำเร็จแล้ว
家族を救いたいって望みも叶った。応戦する暇があったら
ถ้ามีเวลาไปตอบโต้แล้วก็คิดแผนการหนีเถอะ
脱出する策を考えるの。
อืม
一つ答えろ、サンジ。
ตอบมาข้อหนึ่งสิซันจิ
なぜ助けた。
ทำไมถึงช่วยพวกเรา
まんまと敵の罠にかかった
ทั้งๆที่เป็นศัตรูคู่แค้นแล้วติดกับดักของศัตรูเข้าเต็มๆอีก
憎き敵の我ら。
父親が悲しむ。
พ่อจะเสียใจเอา
あの人に顔向けできねえような生き方は
ฉันไม่ใช้ชีวิตแบบที่ตัวเองไม่มีหน้าไปพบคนคนนั้นหรอก
俺はしねえ。だから認めろ。
เพราะฉะนั้นก็ยอมรับซะ
お前は俺の父親じゃねえ。
นายไม่ใช่พ่อของฉัน
二度と俺たちの前に現れるな。
อย่ามาปรากฏตัวต่อหน้าพวกเราอีก
よくわかった。
เข้าใจแล้ว
約束しよう。
ข้าสัญญา
もうお前にも
ว่าจะไม่เข้าใกล้เจ้าหรืออีสบูอีก
イーストブルーにも近づかん。ギャングベッジ、
แก๊งเบสเปิดประตู
門を開けろ。お前たちが逃げるまで
พวกเราเจียวมากขอรับหน้าที่คุ้มกันจนกว่าพวกเจ้าจะหนีไปได้
我々ジェルマが護衛を請け負う。
よし、時間稼ぎなら俺も。
เยี่ยม ระหว่างที่ถ่วงเวลาฉันก็
いいんだ、ルフィ。
ไม่ต้องแล้วลูฟี่
出来損ないに借りなど作らない。
ข้าจะไม่ยอมติดหนี้ไอ้ห่วยหรอก
あいつらなりのけじめだ。
นี่เป็นการแสดงความรับผิดชอบในแบบของคนพวกนั้นน่ะ
わかった。
เข้าใจแล้วไปกันเถอะ
行くぞ。作戦開始だ。
เริ่มแผนการได้
出てきたね。
ออกมาได้สักทีนะ
はい。
นิจิยงจิ
ここは任せた。
เลจูนฝากที่นี่ด้วยฉันจะไปช่วยคุ้มกันพวกหมวกฟางจนถึงเรือ
俺は麦わらたちの船まで護衛する。
เยี่ยมรีบผ่านไปกันเร็ว
あいつら
เจ้าพวกนั้น
勝手に飛び出しやがって。
ดันออกมาตามอำเภอใจซะได้ช่วยไม่ได้ไปต่อทั้งๆแบบนี้แหละ
仕方ねえ、このまま行くぞ。
よし、そろそろ頃合いだな。ビッグファーザー解除。この辺でいいだろう。
เอาละได้เวลาแล้ว ปลดบิ๊กฟาเธอร์ได้ แถวนี้คงไม่มีปัญหาแล้วออกมา
出ろ。おめえらとはここまでだ。
ฉันอยู่กับพวกแกจนถึงแค่นี้แหละ
俺は勝手に逃げさせてもらうぜ。
ที่เหลือฉันขอหนีเองละกัน
追ってか。
ศัตรูตามมาละ
縦に分かれるぞ。
เอาละงั้นแบ่งเป็นสองกลุ่ม
俺はビッグマムを引きつける。
ฉันจะเป็นคนล่อบิ๊กมัมเอง
それじゃあ
ถ้าอย่างนั้นฉันจะหยุดศัตรูที่ไล่ตามมา
私は追っ手を抑えて別の道から船に向かうね。
แล้วไปที่เรือจากเส้นทางอื่นแล้วกันนะ ถ้าอย่างนั้นผมกับคุณชอปเปอร์จะมุ่งหน้าไปหาซันนี่ทางทะเลนะครับ
気をつけろよみんな。
ระวังให้ดีล่ะทุกคน ขอบคุณนะ ช่วยได้เยอะเลย
愚かだな。ち、
ชิ
逃げなきゃやべえってのに、
ทั้งๆที่ถ้าไม่รีบหนีจะซวยแท้ๆพวกแกอย่ามาขวางทางนะ
てめえら邪魔すんな。なめるなよ。
ถอยไปไม่งั้นจะอัดให้กระเด็นเลย
おい、何をしている。
เฮ้ กำลังทำอะไรอยู่
我々が足止めしているうちにさっさと行け。
ระหว่างที่พวกเราหยุดเจ้าพวกนี้รีบๆไปได้แล้ว
俺もあいつに一泡吹かせたいと思ってたんだ。
ผมอยากจะทำให้เจ้านั่น ตกตะลึงหน่อยนะท่านพ่อ
格の違いを見せてやる。
ดูท่าคงจะมาได้แค่นี้ เค้กแต่งงาน บิ๊กมัมอาละวาดเพราะโมโหหิว อาการโมโหหิวทำไมจู่ๆก็ มาม้าไปเห็นเค้กที่ถูกทำลายเข้างั้นเหรอ โอ้สงสัยฉันจะดูถูกพวกนั้นไปหน่อยแฮะ
誘惑の森、
ป่าแห่งการหลอกลวงหยุดเจ้าพวกนั้นไว้ซะ
そいつらを止めな。
โฮมี่กีดขวางเส้นทางของพวกแครอท ไม่จริงนะโดนขังงั้นเหรอใครก็ได้ช่วยด้วย แค้นที่ทำให้เจอเรื่องร้ายๆ
にあった恨み、今ここで晴らす。
ฉันจะเอาคืนตรงนี้แหละ จงทรมานไปซะเถอะ
な。
วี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  อัดบูเร่ให้กระเด็นเพื่อช่วยพวกแครอท ถ้าเป็นแบบนี้แย่แน่อย่างนี้คงต้องเสี่ยงดูแล้ว มาม่า ที่จริงแล้วมีเค้กสำรองเก็บไว้อยู่ แต่เจ้าพวกหมวกฟางมันขโมยไป งั้นเหรอ เจ้าพวกนั้นน่ะเหรอ เค้กแต่งงาน มาม้าไปหาพวกหมวกฟางแล้ว ตอนนี้แหละ ขอบใจนะ บิ๊กมัมฉันละแค้นตัวเองจริงๆที่คิดจะฝากจิตวิญญาณของประเทศเรากว่าสามร้อยปีให้กับแก
じゃあ
จาส
安心して死になよ。お前たちの科学力を使って
ตายไปอย่างสบายใจซะเถอะ ฉันจะใช้เทคโนโลยีของพวกแกทำให้โลกนี้สงบสุขขึ้นมาเอง
俺が世界を平和にしてやるからよ。ひねりつぶしてやる。
เค้กแต่งงาน
ちょっとどきなさい。
เดี๋ยวเหอะ หลบไปนะ
こっちは急いでんの。
ทางนี้กำลังรีบอยู่
何をしようと無駄だよ。
จะพยายามทำอะไรก็เปล่าประโยชน์
ママを怒らせた時点で助かりゃしない。
พวกแกไม่รอดตั้งแต่ที่ทำให้หม่าม้าโกรธแล้ว
あたしを倒そう。
ถึงจัดการฉันได้
どうせみんな死ぬ。
ยังไงพวกแกก็ต้องตายอยู่ดี ไม่มีทางหนีจากหม่าม้าได้หรอก
ママからは逃げられない。この辺りの敵は
ศัตรูบริเวณนี้ฉันจะหยุดให้เอง
私が抑えるよ。そっちはよろしくね。
ฝากทางนั้นด้วยนะ
思い知れ。
エポール。
愚かだな。格の違いを見せてやる。
終わり。
เค้กแต่งงาน สะบัดผ้าคลุม
愚かだな。
จะเผาให้หมดเลย ไปซะ โพรมีธีอุส บิ๊กมัมมาถึงจุดที่ลูฟี่อยู่ พวกลูฟี่หยุดเคลื่อนทัพ รีบโจมตีบิ๊กมัมเพื่อให้หยุดการเคลื่อนไหว
格の違いを
อันตรายแฮะ เกือบจะโดนเผาซะแล้ว แครอทกำลังตกอยู่ในอันตราย รีบไปช่วยเหลือเร็ว
ちょっと
คงจะลำบากนิดหน่อยแฮะ
しんどいかも。
ฮ่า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 เป็นยังไงบ้าง
どうだい、俺のソウルは。
วิญญาณของฉันน่ะ
ひねりつぶしてやる。
เค้กแต่งงาน เอาละผ่านตรงนี้ไปได้ก็ถึงทางออกแล้ว นั่นมันพุดดิ้งจัง ปลอดภัยดีหรอกเหรอ
黙って聞きな、
เงียบแล้วฟังซะ คุณซันจิ
イ
ถ้าจะหยุดหม่ำม้า
ママを止めるには
ต้องทำเค้กเท่านั้น
ケーキを作るしかない。後で迎えに来るわ。
เดี๋ยวจะมารับนะ อย่าเข้าใจผิดล่ะ ฉันไม่ได้ทำเพื่อพวกเธอหรอกนะยะ เข้าใจแล้ว ขอบใจมาก ฉันเป็นพวกชอบความสมบูรณ์แบบ ฉันจะสอนให้รู้เองว่าเกาะนี้มันไม่ได้ง่ายขนาดนั้น เปรอสเปโรปิดกั้นเส้นทางด้วยกำแพงลูกกวาด เท่านี้ถึงพวกนั้นจะไปถึงทางออกได้ ก็ออกไปไม่ได้แล้ว เปโลลี
愚かだな。
แค่มาดูสถานการณ์เท่านั้นก็จริง แต่ว่าถ้าอยากสู้ ฉันจะเป็นคู่ต่อสู้ให้เองร้อนเกินไปแฮะ ตอนนี้ถอยไปก่อนแล้วกันบิ๊กมัม พวกเราเป็นคนชิงเค้กไปเอง มาเอาสิเว้ย ว่าไงนะ เบส เตรียมใจไว้ดีแล้วหรือยัง ทีนี้ก็ใช้หนี้ให้แล้วนะ หมวกฟาง ลุยเลย พวกเราฉันจะสอนให้รู้ถึงรสชาติของแคนดี้เอง พวกแกรู้ค่าหัวของฉันหรือเปล่า เจ็ดร้อยล้านยังไงล่ะ คนอย่างพวกแกจะเอาชนะฉันได้ยังไง
愚かだな。
ปะโถเอ้ย ฉันมาแพ้ คนอย่างเจ้าพวกนี้เหรอเนี่ย เส้นทางสู่สดี้เปิดออกเพราะเปโรเปโรโดนจัดการ สุดดูนี่สิจ๊ะ ไข่สภาพอากาศ อันเลอค่านี่ไง ภายในเต็มไปด้วยเมฆสายฟ้าเยิ้มๆทั้งนั้นเลยนะจ๊ะ งาม อายอย เอาละ สุดบรีส หา เทมโป
すげえ威力だな。
พลังสุดยอดไปเลย
これでしばらくはビッグマムも。
แบบนี้อีกไม่นานบิ๊กมัมก็ ทุกคน ซันนี่ล่ะ
雷にやられ
คนที่โดนสายฟ้าเล่นงาน ไม่ใช่พวกแกหรอกเหรอ
お前たちではなかった。
お前ら、
พวกนายตรงนี้ฉันจัดการเองออกเรือไปได้เลย
ここは俺に任せて船を出せ。
ลูฟี่ แต่ว่า
俺がいる以上、
ตราบใดที่ฉันยังอยู่ ฉันไม่ยอมให้พวกแกออกเรือหรอกนะ
出航などさせねえ。
船は出す。
ออกเรือ
この船の船長は
คนที่เป็นกัปตันเรือลำนี้คือฉัน
ゴムゴムの
มัดยางยืด
エレファン
เอเลเฟนต์กัน
バカ野郎、
ใหญ่บ้า
なぜそこに。
ทำไมไปอยู่ตรงนั้น
みんな
ทุกคน
必ず戻る。
ฉันจะกลับมาให้ได้ ที่เหลือฝากด้วยนะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง และกดติดตามช่อง YouTube ด้วยนะครับ คลิปวิดีโอทุกคลิปดูเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้นนะครับทุกคน สวัสดีครับ